สืบเนื่องมาจากกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นนะคะ ผู้นำของรัสเซียก็ได้ออกมาประกาศแผนการระดมกำลังพลจำนวนหลายแสนนาย เพื่อที่จะเป็นกองกำลังสนับสนุนสงครามในยูเครน และด้วยเหตุนี้พร้อมทั้งเหตุผลอื่นๆ อีกหลายประการนะคะทำให้พลเมืองของรัสเซียนั้นพยายามที่จะข้ามพรมแดนมายังฟินแลนด์ โดยที่ชาวรัสเซียส่วนมากที่ข้ามมาฝั่งฟินแลนด์นั้นก็จะเป็นผู้ชายค่ะที่อยู่ในวัยที่รัฐบาลของรัสเซียนั้นกำลังต้องการเกณฑ์กำลังพล และเมื่อสุดสัปดาห์ที่เพิ่งผ่านมานั้นนะคะ ก็ได้มีจำนวนชาวรัสเซียเกือบ 20,000 คนค่ะที่ได้ข้ามแดนมายังฟินแลนด์ โดยที่บางคนก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะว่าในกลุ่มของพวกเขานั้นบางคนต้องการใช้ฟินแลนด์เพื่อที่จะเป็นทางผ่านไปยังพื้นที่อื่นในยุโรป เพราะในขณะนี้เส้นทางบกที่สามารถผ่านเข้ามายังพื้นที่ยุโรปแล้วก็เขตเชงเก้นได้ก็มีเพียงด่านชายแดนฟินแลนด์เพียงเท่านั้น เพราะก่อนหน้านี้นั้นนะคะเมื่อช่วงต้นเดือนกันยายน รัฐบอลติกทั้งหมดรวมถึงโปแลนด์ก็ได้ปิดด่านชายแดนไม่ให้ชาวรัสเซียที่ถือวีซ่าท่องเที่ยวผ่านเข้ามาในพรมแดน จึงเหลือฟินแลนด์เพียงเท่านั้นที่ชาวรัสเซียที่ถือวีซ่าท่องเที่ยวสามารถใช้เดินทางผ่านเข้ามายังพื้นที่ยุโรปและเขตเชงเก้นได้ค่ะ และล่าสุดนะคะในขณะนี้นั้นประธานาธิบดีซาอุลีนินิสเตอร์และคณะกรรมการรัฐมนตรีด้านนโยบายการต่างประเทศและความมั่นคง ก็ได้ตัดสินใจว่าฟินแลนด์นั้นจำเป็นที่จะต้องจำกัดการเข้าประเทศจากชาวรัสเซีย และการออกวีซ่าให้กับชาวรัสเซียนั้นจำเป็นที่จะต้องเข้มงวดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เพราะก่อนหน้านี้นั้นฟินแลนด์ก็ได้ทำการจำกัดการออกวีซ่าให้กับชาวรัสเซียแล้ว รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของฟินแลนด์ก็ได้กล่าวว่าการสรุปร่างกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้นั้นอาจจะต้องใช้เวลาอีกสัก 2-3 วัน เนื่องจากการพิจารณาทางกฎหมายและทางเทคนิค ในขณะเดียวกันก็ได้มีการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในฟินแลนด์ค่ะ โดยมีถึง 85% นั้นที่สนับสนุนให้รัฐบาลระงับวีซ่าท่องเที่ยวให้กับชาวรัสเซีย จนกว่าสงครามความก้าวร้าวของรัสเซียในยุโรปจะสิ้นสุดลง ในตอนนี้นั้นนะคะที่จุดผ่านแดนทางฝั่งตะวันออกชายแดนฟินแลนด์นอกจากจะมีจำนวนชาวรัสเซียยังหลั่งไหลเดินทางมารอเพื่อที่จะข้ามแดนมายังฟินแลนด์แล้วนั้น ก็ยังพบว่าตู้ ATM ของฟินแลนด์ถูกชาวรัสเซียใช้บัตรเครดิตยูเนียนเพย์ที่ออกโดยจีนนั้นกดเงินสดจากตู้ ATM ที่จุดผ่านแดนจนหมดเกลี้ยงไปหลายตู้เลยค่ะ และเมื่อช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ สื่อท้องถิ่นในฟินแลนด์ก็ได้รายงานว่ามีสำนักสื่ออิสระแห่งหนึ่งของรัสเซียที่มีความใกล้ชิดกับเครมลิน รายงานว่าเร็วๆนี้ผู้ชายชาวรัสเซียที่อยู่ในวัยเกณฑ์กำลังพลจะถูกสั่งห้ามออกนอกประเทศ โดยที่รัฐบาลของรัสเซียนั้นจะสั่งปิดชายแดนห้ามออกนอกประเทศโดยเด็ดขาดค่ะ